สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Echo ทู ทู Fishing ครับในคลิปนี้นะครับพาพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับมายังหมายตกปลาริมแม่น้ำน้อยนะครับและที่นี่คือ แพข้าวหอมสองครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Echo ทู ทู Fishing ครับไปรับชมคลิปกันครับผม อ้าวมีตัวเฉย
อะไรอ่ะปลาสร้อยเหรอ
มังเอ้ยไม่ใช่ตะโกก
ปลากบเหรอทำไมมันตัวเฟี้ยวจังเลยอ่ะ
โดนเฉย
ตัวเหมือนปลาสร้อยเลย ตัวมันเรียว
โอ้แต่ว่าติดนานแล้วเนี่ย
ๆตะกลัวแหละ
หนึ่งตัวครับ
เหมือนจริงๆเนาะ กระโดดใส่อย่างกับอะไร
แพ้
สงสารแกมาก
เอา หลุด
มันตกใจไงกระโดดใส่โอ้ ไปดีกว่า
เนี่ย
ความแรงมันโยกโยกก็เลยไม่รู้ว่ามันกลัวมันพัดเลยว่าอะไร
โอ้ตัวเอาอะไรนะ เอาอะไรนะเอาอะไรนะกิ้ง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 
เอาเลยเหรอ
ติดแล้ว
เบาหวิวเลย เฮ้ยไม่เบา
อุ้ย
โดด
น้องกระมังครับผม
ตัวใหญ่นะตัวนี้ กดเอาเองเด้อ
โว้วโว้วโว้ว มาเพื่อนมาแล้วหนึ่งตัว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงฮะ ก็เราจะมีเวลาอีกประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บของกลับกันนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ไปตามด้วยครับ แรงเชียว บรรยากาศหลังฝนครับเพื่อนๆ เมฆก็ยังครึ้มอยู่นะครับ พอหยุดตกปุ๊บแดดมาปั๊บ นี่ครับ <laughs> แดด เปรี้ยงเลยครับ นี่ ใกล้จะหมดเวลาครับ รอชมกันต่อไป โอเคเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดครับสามคัน เปลี่ยนเหยื่อไป อันนี้ประมาณนะครับเราจะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ อันนี้จะเก็บเลย โอเคเพื่อนๆก็ถึงสุดท้ายของคลิปแล้วครับก็คงไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้ได้อะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง นี่นะครับแต้มนะครับเพื่อนๆวันนี้ สีแต้มน้อยๆนะครับพอไปทอดกรอบได้ นี่นะครับแต้มสำหรับวันนี้ ก็มี กระแหตัวหนึ่งกระมังตัวหนึ่งแล้วก็ตะโกกสองตัว นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงแล้วก็ฝากพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับ และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Echo ทู ทู Fishing ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ